นะฮะตับนะฮะตับหมกนะครับ ผงข้าวนะฮะ
พี่จะกินลูกเดียวเลยเว้ย
อืมลุยครับ สุดจริงเลย เข้มข้นมาก ผักบุ้งนะครับเป็นสายตามา
โอ้โห
ลุยฮะ กากหมูอุ่นมาก หมกนะฮะเรามากินหมกกันนะครับ น้ำตกน้ำตกอ่าโอ้โห เล็บตกหมกตับสดนะครับลูกชิ้นครบครบวันนี้พาคุณวดีมาลุยเตี๋ยวเรือทองคำเก้านะฮะนี่นี่โอ้โหสวยงามสวยงาม
นี่เราให้ให้เกียรตินะคะเราแต่งหน้าทำผมมาเต็ม
เออแต่งเต็มแต่งเต็มเอามา
เลยค่ะ
อืมลุยครับโอ้โห
เออ
ร้อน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 โอ้ย
ร้อน
แต่อร่อยนะ ร้านนี้รสชาติเป็นไงบ้าง
ร้อน
โอเคร้อนจบโอเค ที่สองของเรานะฮะนี่นะครับใส่
ชามแรกหมดไปแล้วนะคะ
ใช่ครับใส่กากหมูไปด้วยนะครับแบบนี้อือหือ บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มสั่งพิเศษสุดๆไปเลย
หกสิบบาท
โอ้หกสิบบาทครับ
ดูดูเส้นสิ
ดูดู
ให้เยอะมากอ่ะ
เยอะมากแล้วนี่ฮะหมกหมกตามสไตล์เรา ขอเติมพริกหน่อยนึงเถอะ ความฟิน
ตามใจเราคือต้องเติมพริกเหรอคะ
ขั้นสูงสุดอืม โอ้โห เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ข้นมาก
เส้นเล็กเขาหนึบดีนะ
อยากกินข้นๆก็บอกว่าข้นๆเลยเขาตักข้นให้นี่นะฮะน้ำซุปนะครับ ฟิน เวลานี้เส้นหนึ่งจริง
เออเส้นเล็กหนึบดี
อือหื
เราให้เยอะเยอะ
อ มาลุยครับ
เขามีราคาตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะสี่สิบห้าสิบหกสิบหรอ
อืม โอ้ โดนมากคุณไม่ดีเอ้ย
ให้เยอะมากอ่ะ
นี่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 ตับหมกตับหมก บอกเขาหมกหมกนะฮะคือมามาได้แบบนี้มาเลยมาครับตับหมกนะฮะลุยฮะ
หมูเขาก็นุ่มนะพี่ว่าดีกินหมูไป
อืม
หมูนุ่มลูกชิ้นอร่อยเลย
นุ่มมาก อร่อย มันเนี่ย ตับหมกเจอเนื้อหมกเนี้ยอือ สุดจริงอ่ะเข้มข้นมากลุยฮะ โห เป็นจริง ร้านนี้อยู่ตรงแยกเหม่งจ๋ายนะครับทางที่เข้าไปสตูดิโอกันนานะฮะระหว่างทางใกล้ๆกัน
แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรายการที่กันตนานะ
อืม ใช่ฮะอือลุยฮะ ดื่มจริงคุณก็ดี จะบอกว่า น้ำเขาร้อนร้อนแบบกำลังดีอ่ะพอเวลามันแบบใส่เนื้อสดกับตับสดลงไปมันเลยกลายเป็นหมกที่แบบสีสันสวยงามมากมันนุ่มมากนุ่มจริงๆ หืมลุยฮะ เดี๋ยวดวงเกาเหลาก่อน
อันนี้เกาเหลานะจ๊ะ
ชามที่สามเกาเหลานะฮะใส่พริกไฟแล้วตามด้วยนี่กากหมูแบบนี้เลย
โอ้โห กากหมูดูดีอะขอกินคำหนึ่งได้ไหม
ได้เลยฮะเชิญครับ เฮ้ยจะบอกว่าร้านนี้มันนัวและเข้มข้นแล้วพูดถึงความคุ้มร้านนี้คุ้มมากกับราคาโอ้โห
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
หกสิบเหมือนกันแต่ว่าเครื่องเขามาเต็มแล้วแบบ เขาแบบขออะไรขอแบบไหนได้แบบนั้นน่ะ ขอแบบข้นๆคักๆเขาก็มาแบบดูดิอือหือ
คนแค่ไหนบอกเข้าไปนะจ๊ะ
ฟินมาก นี่ครับเวลากินหมกนะฮะราดบนข้าวนะโคตรดีเลย นี่
โอ้โหเนื้อชิ้น
อื ม
ชิ้นใหญ่อีก
มาแบบ นี้เลยนะครับราดบนข้าวนะฮะมาฮะอืมพอดีคำนะครับลุยฮะ
ใครเป็นเหมือนอบมั้งคะกินก๋วยเตี๋ยวและข้าวในมื้อเดียวกัน
ฟินมาก นี่ดู ตับคือดี
เออตับดูดีอ่ะ
อืมยืดสุดๆ
ดูเด้งอ่ะเอาไม่ทันถ่ายแล้วค่ะคุณเอากลับมาก่อนค่ะเอากลับมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อืม นี่ฮะตับนะฮะตับหมกนะครับ โปะข้าวนะฮะ
นี่จะกินลูกเดียวเลยเว้ย
อืมลุยครับ สุดจริงเลย ชอบ เข้มข้นมาก อืม ผักบุ้งนะครับบำรุงสายตามา
โอ้โห
ลุยฮะ กากหมูหนุกมาก โคตรเดือด ก๋วยเตี๋ยวเรือทองคำเก้านะครับแยกเหม่งจ๋ายนะฮะสุดยอดครับเนี่ยเอาตามดวงเลยดีกว่า
ให้เยอะอ่ะ
อืมสด คุ้ม